เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
10:03 น.วิษณุบอกฝ่ายความมั่นคงและกระทรวงการต่างประเทศดูอยู่สถานการณ์เมียนมาทั่วโลกยังมึนกับเรื่องนี้ 10:17 น.พลเอกประวิตรเผยการเมืองเมียนมาเป็นเรื่องภายในประเทศกำชับเข้มชายแดนป้องกันโควิด -19 ไม่รู้ประชุมพรรคพลังประชารัฐ 10:30 น.รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 เผยชายแดนไทยเมียนมายังปกติหลังเกิดเหตุการณ์ในเมียนมาชี้เข้มชายแดนปกติอยู่แล้วในช่วงโควิด -19 10:49 น.สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองปรับขึ้น50 บาทรูปพรรณรับซื้อบาทละ 25,681 บาท 4 สตางค์ขายออกบาทละ 26,750 บาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ 26,150 บาทขายออกบาทละ 26,250 บาท ล่าสุด 10:56 น.เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายเผาป้อมยามและกล้องวงจรปิดชรบหมู่ 3 บ้านท่าล้ออำเภอจะนะจังหวัดสงขลากลางดึกได้รับความเสียหายซึ่งคาดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup